สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ คุณก็ยังอยู่กับผมในเกม Fear and Hunger นะ กับการพูดถึงเจ้าหมาสุดโหด ที่ไม่ว่าใครก็ตามนะที่เล่นเกมนี้ครั้งแรกก็ต้องประสบโชคชะตาเดียวกัน นั่นก็คือการเป็นอาหารหมา แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยเล่นเกม Fear and Hunger หรือไม่เคยดูคลิปมาก่อนเลย ผมก็แนะนำอย่าเพิ่งดูคลิปนี้เลยดีกว่าครับ ผมอยากให้คุณโดนแดกก่อน แต่ผมจะตีต่างแล้วกันนะว่าทุกคนนั้นผ่านการโดนแดกมาแล้วนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Jaggedjaw สุนัขล่าเนื้อแห่ง dungeon Fear and Hunger เป็นสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนมาจากฟองซัว ให้คุกคามทุกคนที่พยายามจะบุกรุกเข้าสู่ dungeon แห่งนี้ พวกมันถูกฝึกให้เป็นสัตว์ร้ายที่ไร้สติ ปรารถนาเพียงกลิ่นเลือดและเนื้อของเหยื่อสดๆในปากเท่านั้น เราจะสามารถเจอมันได้2ที่นั่นก็คือ 1. หน้าทางเข้า dungeon หากเรามัวแต่ลีลาบริเวณนั้นนานเกินไป เราจะได้ยินเสียงหมาเห่าแต่ไกลๆ จากนั้นเสียงเห่าก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และสุดท้ายสุนัขล่าเนื้อก็วิ่งเข้าหาคุณอย่างบ้าคลั่ง ในลานหน้าปราสาทนั้นคุณจะเห็นแค่หมา3ตัวกำลังวิ่งไล่คุณอยู่ แต่หากเข้าสู่โหมด battle คุณจะพบว่าหมา1ตัวที่คุณเห็นจะกลายเป็น2ตัวตอนสู้กัน นั่นหมายความว่าคุณต้องสู้กับศัตรูทั้งหมด6ตัวตั้งแต่ตอนเริ่มเกม หากคุณโชคดีสามารถเอาชนะ Jaggedjaw 2ตัวแรกได้ แต่ยังไงก็ตามคุณก็จะต้องบาดเจ็บไม่มากก็น้อย สามัญสำนึกของมนุษย์ปกติก็คือหนีเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์แห่งความเป็นความตายนี้ แต่ต่อให้คุณมี skill dash ที่สามารถเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วสูงที่สุดของเกม ก็ยังคงช้ากว่าการไล่ล่าของ Jaggedjaw นี่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตส่วนใหญ่ของผู้ที่เล่นเกมนี้ครั้งแรก และเป็นการทักทายผู้เล่นที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเกมนี้ด้วยความโหดร้ายสมชื่อเกม หากเล่นในโหมดง่ายการหนีเข้าปราสาททันทีเป็นตัวเลือกที่ดีสุดๆ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นในโหมดปานกลาง นั่นคือความคิดที่สุดบัดซบ เพราะ1คุณไม่รู้ทางใน dungeon นั้นเลยว่าคุณจะต้องเดินไปไหน เพราะทันทีที่คุณเดินสำรวจใน dungeon สักพัก Jaggedjaw นั้นจะตามดมกลิ่นและไล่ล่าคุณมาจากลานหน้าปราสาทเข้ามาในปราสาทเพื่อสังหารคุณให้สิ้นซาก ท่ามกลางความวุ่นวายการตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่ชี้ความเป็นความตายของคุณ ทางแยกต่างๆใน dungeon นั้นมีมากมาย ความมืดที่ปกคลุมทำให้เรานั้นมองทางไม่ค่อยเห็น เรามีโอกาสจะเดินไปเหยียบกับดัก เรามีโอกาสจะไปเจอกับพี่ยาม และเลวร้ายที่สุด เราไปเจอทางตันที่ไม่มีทางหนี สิ่งที่เราพอจะทำได้นั้นก็คืออ้อนวอนขอให้โชคดีนั้นบังเกิดกับเรา จนทำให้เราสามารถโค่นศัตรูลงสำเร็จ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เรารอดชีวิตจากสถานการณ์สุดเลวร้ายนี้ได้ แต่เชื่อผมเถอะหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรคาดหวังจากเกมนี้ก็คือโชคดี แต่ถึงอย่างนั้น Jaggedjaw ก็ไม่ใช่ศัตรูที่จะไร้ทางต่อกรซะทีเดียว เพราะว่ามันมีจุดอ่อนนั่นก็คือ เราสามารถใช้กิ่งไม้ในการหลอกล่อความสนใจมันได้ มันจะเสีย turn ในการต่อสู้หนึ่งครั้ง ส่วนการโจมตีเน้นโจมตีที่หัวของมันเพราะมีอัตราการหลบหลีกเพียง 50% เท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะ one hit kill มันได้ ซึ่งเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของคุณ แต่ถ้าหากมีการขู่คำรามเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าใน turn ต่อไปมีการโจมตีแบบพลิกเหรียญแน่นอน ถ้าอยากจะรอด 100% ก็กดป้องกันเอาไว้นะ ถ้าเกิดอยากเร้าใจก็สั่งโจมตีแล้วก็วัดดวงไปเลย แต่อย่างที่ผมบอกโชคดีไม่ใช่สิ่งที่ควรคาดหวังจากเกมนี้ หากคุณทอยเหรียญพลาด คุณจะปรากฏอยู่ในเกมปกติ Jaggedjaw นั้นจะเริ่มชาร์จ และพุ่งกระโจนใส่คุณ จากนั้นมันก็จะขย่ำคุณอย่างบ้าคลั่ง หากคุณอยู่ใกล้กับทางเข้า dungeon มากพอ คุณสามารถหลบหนีมันได้จากการพลิกเหรียญในครั้งนี้ โดยการวิ่งเข้าสู่ dungeon ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเข้าทางหน้าปราการคุณก็จะถูกไล่ล่าต่ออยู่ดี และก็น่าจะจบไปด้วยความตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่ารีบฟาร์มแล้วก็รีบลงไปทางซ้ายเพื่อเข้าไปสู่ห้องเสบียงของคุกใต้ดิน ส่วนอีกสถานที่ที่เราจะเจอเจ้า Jaggedjaw นั้น อยู่บริเวณหลังปราการ ที่ต้องใช้ระเบิดในการเปิดทางเข้าไปสู่ทางเข้าพุ่มไม้ยักษ์ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าศัตรูที่ชื่อว่า Jaggedjaw ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนนะ